สวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่สูตรเด่นบนสองตัวมาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับให้ ได้พิจารณากันนะครับย้ำว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะมาลง งวดนี้ ให้สมาชิกได้พิจารณาเป็นงวดแรกนะครับผม ครับผมไปสำรวจดูสถิติกันก่อนนะครับผมสูตรนะครับเริ่มเดินจากงวดที่ออก ห้าเก้าสามนะครับสูตรเริ่มเดินจากงวดนี้นะครับ งวดแรกผลการคำนวณออกมาได้เก้ากับสี่นะครับก็เข้าไปที่เลขเก้านะครับ วันนี้ผลการคำนวณออกมาได้ห้ากับศูนย์นะครับก็เข้าไปทั้งร้อยทั้งสิบนะครับงวดนี้ ทำให้ไล่ก่อน เข้าหลักสิบตัวนี้เข้า ทั้งหลักร้อยหลักสิบเลยนะครับนี่ งวดถัดมาผลคำนวณได้แปดกับสามนะครับก็เข้าไปที่หลักหน่วยเลขสามนะครับนี่ เข้าไปที่หลักหน่วยเลขสามงวดถัดมาได้หกกับหนึ่งก็เข้าไปที่หลักหน่วย เลขหกนะครับ งวดต่อมานะครับผลคำนวณได้ห้ากับศูนย์นะครับก็เข้าไปที่ศูนย์หลักร้อยนะครับ งวดถัดมาผลคำนวณได้หกกับหนึ่งนะครับก็เข้าไปที่หลักสิบเลขหกนะครับ งวดต่อมาผลคำนวณได้ศูนย์กับห้าก็เข้าไปที่ศูนย์นะครับ ในหลักสิบ งวดต่อมาผลคำนวณออกมาได้สองกับเจ็ดก็เข้าไปที่เลขสองนะครับหลักหน่วยเลขสองนะครับ งวดที่ผ่านมาผลคำนวณออกมาได้ศูนย์กับห้างวดนี้ก็เข้าไปที่เลขห้านะครับ ในงวดที่ผ่านมา งวดนี้นะครับ งวดนี้ ตำแหน่งที่จะนำมาคำนวณนะครับหรือข้อมูลที่จะนำมาคำนวณก็จะใช้หลัก สิบนะครับกับหลักหน่วยสองครั้งนะครับนี่หน่วยจะเป็นสองครั้งหก หน่วยสองครั้งห้านะครับห้า สองครั้งก็เป็นสิบก็ได้ศูนย์นะครับหกบวกศูนย์ก็ได้หกตัวแรกนะครับ ตัวที่สองให้บวกเพิ่มห้าแต้มนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็เอาเฉพาะตัวท้ายก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ จะได้เด่นสองตัวคือหกกับหนึ่งครับผม